สวัสดีครับแฟนเพจพี่ก๊อตนะครับวันนี้เรามาร่วมทอดกฐินสามัคคีครับ เพื่อสมทบทุนสร้างวิหารพระศรีโคตบูรณ์นะครับหรือว่าหลวงพ่อปากแดงครับ วันนี้นะครับเป็นกฐินสามัคคีที่วัดอรัญญิกาวาสนะครับ สิบเก้า ยี่สิบ ตุลาคมนะฮะขณะนี้เสียงขบวนแห่ก็กำลังแห่รอบพระอุโบสถนะครับซึ่งขณะนี้ก็ขบวนแห่ได้แห่มาจากด้านหน้าวัดแล้วนะครับวันนี้มีโรงทานกันเยอะมากนะครับพี่น้องประชาชนนะครับพุทธศาสนิกชนมาร่วมทำบุญกันเรียกว่านับพันคนเลยทีเดียวนะครับนี้ก็จะมี โรงทานนะครับมากันเยอะแยะมากมายเลยนะครับ นะครับเรียกว่าอาหารการกินเยอะแยะมากนะครับ นะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูขบวนแห่กันนะครับเพราะว่าขณะนี้ขบวนแห่ก็ กำลังเข้ามาภายในบริเวณพระอุโบสถนะฮะ ซึ่งวันนี้ทราบว่า ญาติธรรมหรือว่าเจ้าภาพใหญ่นะครับ เดินทางมาจากจันทบุรีเลยทีเดียวนะครับมากันขบวนใหญ่นะนี่ครับขบวนแห่กำลังมานะครับเดี๋ยวพี่ก๊อตจะไป บันทึกภาพภายในพระอุโบสถนะฮะ สำหรับสำหรับวัดอรัญญิกาวาสนี้ก็ตั้งอยู่ที่ถนน นิตโยนะครับอยู่บริเวณ ทางเข้าเมืองนครพนมนี่เองนะครับถ้าท่าน มาจากสกลนครก็อยู่ บริเวณ ปั๊มปตท นะครับปั๊มปตท ทางเข้า เมืองนครพนมนี่เองนะครับนี่คือพระอุโบสถของวัดอรัญญิกาวาสนะครับ นะฮะถ้าท่านติดตามเพจพี่ก๊อตก็คงจะเห็น ภาพข่าวนะครับเคยมา อุปสมบทลูกชายนะฮะลูกชายพี่ก๊อตก็บวชอยู่ที่นี่นะครับ ซึ่งก็ ตอนนี้ก็ นี่ครับคือพระอุโบสถวัดอรัญญิกาวาสครับสวัสดีครับ ตอนนี้ขบวนแห่กำลังมาครับสวัสดีครับเฮียครับ สวัสดีครับนี่คือขบวนแห่นะครับของ กฐินนะครับ ตอนนี้อ๋อนำขบวนแห่นะครับสาวสวยจากเทศบาลนะครับ กำลังขบวนแห่เข้ามาภายในพระอุโบสถนะครับ ครับสวัสดีครับโอ้ชมรมมีแต่ผู้สาวงามๆแท้สวัสดีครับสวัสดีครับ สวยงามมากนะครับนี่คือขบวนแห่กฐิน วัดอรัญญิกาวาสครับ ครับมีแต่ผู้สาวเนาะโอ้สวัสดีครับป้าเก๋ป้าดมีแต่สาวอายุสิบแปด ครับสวัสดีครับสาวสวยวัดอรัญนะครับนี่คือสาวสวยวัดอรัญ โอ้ยมีแต่พวงงามเถอะเนาะ ครับสวยมากเลยครับโอ้โหสวัสดีครับพี่ลาวัน ครับสวัสดีครับนี่คือสาวสวยนำขบวนแห่กฐินนะครับ นะครับนี่ก็คือเจ้าภาพนะครับวันนี้ก็อนุโมทนาบุญนะครับเป็น กฐินสามัคคีนะครับ ก็เป็นภาพบรรยากาศสดๆนะครับขบวนแห่ของ กฐินสามัคคีวัดอรัญญิกาวาสนะครับประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับวันนี้ก็มี ศรัทธาญาติโยมนะครับ เรียกว่าเดินทางมาจากแดนไกลเลยนะครับวันนี้จังหวัดไหนครับผมชลบุรีนะครับอนุโมทนาบุญจันทบุรีนะครับโอ้ขออภัยจันทบุรีนะครับขออนุโมทนาบุญนะครับนี่คือ ขบวนแห่กฐินวัดอรัญญิกาวาสนะครับซึ่งก็ ญาติธรรมนะครับมาจากจังหวัดจันทบุรีนะครับเรียกว่ามา กันเยอะเลยนะครับ ตอนนี้กำลังเคลื่อนขบวนเข้าสู่บริเวณ พระอุโบสถวัดอรัญญิกาวาสนะครับซึ่งวัดอรัญญิกาวาสนี่ก็ร่มรื่นนะครับเป็นวัดที่อยู่ถือว่าใจกลางเมืองนครพนมก็ว่าได้ครับอยู่ ก่อนเข้าสู่เมืองนครพนมนะครับ มาจากสกลนครก็อยู่ตรงข้ามปั๊มปตทเลยนะฮะเป็น วัดธรรมยุตินิกายนะครับท่านก็ฉันมื้อเดียวนะครับสำหรับวัดอรัญญิกาวาสนะครับ นี่คือภาพบรรยากาศของ ขบวนแห่นะครับกฐินนะครับ สามัคคีของวัดอรัญญิกาวาสนะครับนะครับวันนี้ก็ ศรัทธาญาติโยม มากันเยอะมากๆเลยนะครับ นะครับ นะครับนี่คือ เสียงมโหรีกำลังมาใกล้เลยครับ ตอนนี้ขบวนแห่ก็กำลังเคลื่อนเข้าสู่พระอุโบสถนะฮะ นี่คือ กฐินสามัคคีของวัดอรัญญิกาวาสครับประจำปี สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด นะครับอนุโมทนาญาติธรรมนะครับเดินทางมาไกลนะครับมาจากจังหวัดจันทบุรีนะครับ ก็ห่างจากนครพนมของเราเนี่ยโอ้ เกือบพันกิโลเลยนะฮะน่าจะพันกว่านะนะจากนี้ไปกรุงเทพก็เจ็ดร้อยนะจากกรุงเทพไปจันทร์อีกนะฮะก็จะประมาณพันกว่ากิโลเลยทีเดียวนะครับวันนี้มาไกลมากนะครับก็ขออนุโมทนาบุญนะครับ ตอนนี้ขบวนแห่ก็ ทยอยเข้าสู่พระอุโบสถไปเรื่อยๆนะครับ ยังไม่หมดนะครับอันนี้ก็เป็นอุปกรณ์กฐินนะครับเครื่องเขาเรียกว่าบริวารกฐิน นะฮะซึ่งก็ เป็นกฐินแรกของปีนี้นะครับที่พี่ก๊อตได้มาทำบุญแล้วก็มาถ่ายทอดสด ให้ท่านได้ชมกันนะครับที่บริเวณ วัดอรัญญิกาวาสนะครับ ใครที่ อยากจะร่วมอนุโมทนาบุญก็ขอเชิญนะครับยังมีเวลาครับที่จะมาร่วมทำบุญกันนะฮะนี่คือกฐินวัดอรัญญิกาวาสนะครับ ถือว่าเป็น มหากฐินที่ยิ่งใหญ่นะครับ นะครับนี่ก็เป็นขบวน ทำบุญนะครับของห้างเมก โฮมนะครับ ก็อยู่ตรงข้ามวัดอรัญญิกาวาสนี่เองนะครับ ก็มีพนักงานมาร่วมทำบุญด้วยนะครับ ครับนี่คือ ภาพบรรยากาศของ งาน แห่กฐิน สามัคคีวัดอรัญญิกาวาสนะครับ มีเจ้าภาพใหญ่นะครับ มาจากจังหวัด จันทบุรีนะครับ ตอนนี้ขบวนแห่ก็ยังไม่หมดเลยนะครับ นะครับ ตอนนี้ก็จะพยายามระบายนะครับ เข้าสู่พระอุโบสถนะครับนะครับ เข้าสู่พระอุโบสถให้ให้ให้เยอะๆนะครับ นะครับ แล้วก็
ไปเร็ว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 ครับไปเร็วเร็ว
ตอนนี้ก็รอ ให้ขบวนแห่จบก่อนนะครับ นี่คือพระอุโบสถ วัดอรัญญิกาวาสนะครับ
บอกต้องวนออกได้ ออกตรงกลางดีกว่า
นี่ก็มีขบวน ลำนะครับ
ไปเร็วๆหน่อย
นะครับ นี่ก็ขบวนยังเข้าไม่หมดเลยนะครับ
มาเร็วๆก่อน
ขบวนยังเข้าไม่หมดเลยนะครับ ตอนนี้ก็รอ
เร็วหน่อยครับ
รอขบวนแห่นะครับ นะก็เป็น ข้างหน้านะครับ นี่คือบรรยากาศของงานกฐิน สามัคคีนะครับ จากจังหวัดจันทบุรีนะครับ มาที่จังหวัดนครพนมครับ